สวัสดีค่ะ คอมบัมวาใช่ไหม ตอนเย็นคอมบัมวา คนบ้านว่า เช็คนิดหนึ่งภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมคะ ครูอยู่ข้างนอกนะคะสวัสดีคุณนิดคุณรัชดาพรนะคะคุณแม่ เน่งหรือแม่นงนะคุณนิพาพรนะคะ สวัสดีคุณนิพาพรทั้งสองคนเลยนะคะคุณนิสาคุณสิรินันท์คุณหญิงออนสวัสดีค่ะ บอสตายบอสตายนะคะสวัสดีครูปุ้มปุ๊บปั๊บนะคะสวัสดีชมพูนุชครูโรสโรสชมพูนุชถึงเวลาหรือยังลูกนะคะเรียนนานแล้วต้องตื่นรู้แล้วนะคะไอซ์นะคะโค้ชไอซ์เพิ่มนิดนึงในเรื่องของการฝันใหญ่เราก็เชื่อนะคะเชื่อเหมือนที่เรารู้ว่าเราสามารถหาเงินได้มากกว่าเพื่อนๆของเราประมาณนี้นะคะคุณอุไรสวยคุณหญิงออนนะคะ อาชีพสุจริตยิ่งหาเงินง่ายนะคะในยุค 5G นะคะสวัสดีบอสครูเสียส้มเลดี้นีน่าด้วยนะคะคุณผ่องนภาเสียงชัดมากค่ะโอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยสวัสดีบอสคุยภาพรสวรรค์ปั้นรวยคาตาด้วยใครได้ลงคอร์สกับบอสคุยภาถือว่าโชคดีนะมากนะเพราะว่าเป็นลูกศิษย์ครูที่ลงทุกคอร์สจริงๆนะคะเจ้าแม่ลงคอร์สแล้วก็กำไรขายปลีกเยอะมากนะคะ8หลักนะคะปลดหนี้ไป 7-8 ล้านคุณคิดเอาเองนะคะก็ไปเรียนได้นะคะลูกศิษย์ครูสิตาสอนคำสอนไม่บิดพลิ้วแน่นอนนะคะสวัสดีครูน้อยนะคะมิมไอนารัตน์ถึงเวลาขึ้นหรือยังนะคะได้แก้วตาใหม่ถ้าหัวใจของเราเป็นหัวใจใหม่เราจะเสกสร้างผลลัพธ์ใหม่ต้องตื่นเต้นเหมือนวันที่เราได้ลูกตานะลูกนะลูกศิษย์ครูเสกลูกตาแก้วตาได้นะคะรอมา5ปีไม่ได้รู้จักครูสิตาเสกแก้วตาได้เลยสวัสดีครูวิวด้วย
เขากันเนี่ย
ของครูภาพชัดไหมของพี่ต่ายน่ากลัวมากเลย
ต้องหาทำไม ขึ้นตลอดแหละ
สวัสดีค่ะภาพชัดเสียงชัดไหมสวัสดีคุณนัดดาด้วยนะคะ เดี๋ยวครูขอเช็คนิดนึงนะเผอิญของภาพพี่ต่ายขึ้นเป็นสีเขียวๆชัดอยู่นะลูก โค้ชแปมสวัสดีค่ะพร้อมตื่นรู้นะวันนี้ครูมาสอนนะคะเทคนิคนะคะความลับแห่งสายเสกนะคะที่ทำให้เราเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างอย่างง่ายๆสบายๆเนรมิตนะคะง่ายๆสบายๆแบบ infinity เลยสวัสดีครูบิวด้วยนะคะแว่นนะคะแว่นกัมโบเดียนะคะสวัสดีบอสคุณอับตังด้วยคุณจิระประภาขอรอเพื่อนอีก1 นาทีนะคะทักรอเพื่อนสวัสดีครูจ๋าสวัสดีค่ะแปมตื่นหรือยัง รู้ไหมคะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนต้องตกโฟล์กฎจักรวาลคือเมื่อเราเจอสนามแม่เหล็กของเราแล้วคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราแล้วสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือเรามีข้ออ้างมีเหตุผลในการลงมือทำเพื่อไปให้ถึงฝั่งฝันเพื่อไปให้ถึงสิ่งที่เราอยากจะประสบความสำเร็จและเราก็ออกจากสนามแม่เหล็กไปบางคนได้ผลลัพธ์ก็กูเก่งกูเจ๋งแล้วก็ไม่ได้ทำไม่ทำต่อนะคะครูเองเนี่ยเป็นคนที่สม่ำเสมอในการลงมือทำมากนะคะเป็น คนที่สม่ำเสมอในการให้มากนะคะครูจึงเปลี่ยนแปลงชีวิตรวดเร็วมากจริงๆนะคะสำหรับใครนะคะที่มาติดตามครูสิตาแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตเร็วสิ่งหนึ่งที่หนูจะมีนะคะวันนี้หนูไม่ดูหน้า Facebook พัชสิตาศักดิ์สิริธนาคุณก็ได้อันนั้นเป็นการตลาดเหนือมนุษย์ของครูสิตานะคะแต่สิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องมีนะคะคือการเรียนที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้วันนี้นะคะมันเหมือนโทรศัพท์มาลูกถ้า เราใช้งานไปตลอดเวลาแล้วเราไม่มีการชาร์จแบตแบตก็หมดเหมือนกันค่ะวิชากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดภาวะภายนอกที่เราจะต้องเจอเรื่องราวลบๆพลังลบๆผู้คนที่บอกแต่ว่าเป็นไปไม่ได้แต่ไม่มีใครบอกว่าคุณจะเป็นไปได้เลยนะคะสวัสดีอังด้วยนะลูกนะสวัสดีนะคะสาวมงนะคะครูสร้างลูกศิษย์สาวมงจนไปสร้างแบรนด์ของตัวเองได้นะคะครูตั้งเขาไปเป็นครูจะไปเป็นแบรนด์ของตัวเองได้เลยนะคะครูสร้างใครนะคะก็ร่ำรวยมั่งคั่งหมดเลยนะคะไม่ว่าครูจะเอ่ยชื่อหรือไม่เอ่ยชื่อบางคนเนี่ยบอกว่าการที่ครูสร้างต้องเอ่ยชื่อไม่จริงหรอกค่ะบางคนนะคะสร้างผลลัพธ์ก่อนครูจึงเอ่ยชื่อก็เยอะแยะค่ะจากการที่ได้ไปเรียนรู้และพัฒนาตัวเองสวัสดีนะคะบอสครูยางด้วยนะโค้ชมดคุณน้ำฝนนะคะหลายคนเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการเข้าเรียนสม่ำเสมอนะคะครูออนก็เป็นหนึ่งคนในนั้นนะคะวันนี้ถึงเวลาทะยานฟ้าแล้วนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวครูเริ่มเลยนะคะ หัวเราะหน้าเหลืองมาเพื่อเป็นการนะคะเบิกบานทางอารมณ์เราก่อนหลายคนไม่มี skill ไม่มีการพัฒนาทักษะในเรื่องของการเข้าเรียนเลยยังทำหน้านิ้วคิ้วขมวดเข้าเรียนเหมือนเดิมยังไม่มีจิตใจของการเบิกบานที่มันเพิ่มขึ้นนะคะวันนี้แอปพลิเคชันทุกอย่างพัฒนาเพื่อให้เราเกิดความบันเทิงเริงใจขึ้นแต่เราไม่รู้เลยว่าในยุค 5G เนี่ยเวลาเราเรียนรู้เราต้องเรียนรู้ด้วยความบันเทิงด้วยในสื่อปัจจุบันนี้นะคะพาคนไปคิดลบง่ายมากหนังลบๆเรื่องราวน้ำเน่าข่าวลบๆแค่เราจิ้ม Facebook ก็เจอแล้วค่ะจริงไหม จริงไหม นะคะเหมือนลูกศิษย์ครูวันนี้ค่ะตามหาครูมานานมากเลยนะคะมาดามเฮงนะคะอยู่เปิดร้านอาหารอยู่ที่ฝรั่งเศสเป็นคนกัมพูเดียนะคะกัมพูชานะคะมาเจอครูสิตานะคะเสกยอดนะคะ SM สมส่วนนะคะตอนนี้ 2,000 กล่องนะคะครูว่าไปประมาณ 5,000 กล่องแล้วนะคะเขาสั่งมา 5,000 กล่องใจใหญ่มากทำไมครูสร้างลูกศิษย์ต่างประเทศใจใหญ่หมดเลยนะคะแต่เวลาเป็นคนไทยเนี่ยคนไทยถึงค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทำไมถึงไม่ก้าวกระโดดเหมือนที่ครู ทำได้นะคะสิ่งหนึ่งที่ครูได้รับรู้ก็คือการที่เขาเอง ไม่มีความสม่ำเสมอในการเป็นสายเสกจริงๆเจอคนที่ใช่แล้วเจอคนที่เปลี่ยนชีวิตแล้วแต่เขาไม่สม่ำเสมอในการพัฒนาตัวเองอะลูกนะคะมันชัดเจนมากนะคะทำไมครูรวยกัมพูชาสร้างยอดธุรกิจเป็นพันล้านครูรวยทุกวันนี้ยังเข้าเรียนอยู่นะคะถึงแม้ไม่ได้เรียนสดย้อนหลังลงคอร์สตลอดเลยทำไมถึงประสบความสำเร็จเร็วและครูรวยบอกครูว่าวันนั้นเนาะพี่ต่ายเนาะครูรวยบอกว่าคลิปหนึ่งของครูสิตานะคะมหกรรม21วันเลเวล1ดูคลิปเดียวเป็น10 รอบดูจนกว่าจะเข้าใจดูจนกว่าจะตื่นรู้ดูทุกคลิปเก็บทุกคีมหกรรม21วันเลเวล2ของครูครูรวยก็เอาไปถ่ายทอดเป็นภาษากัมพูชาคอร์สที่เขาจ่ายเงินเรียนเขาก็เอาไปเปิดคอร์สที่กัมพูชาสร้างรายได้เป็นร้อยๆล้านเป็นพันๆล้านค่ะจากการเรียนกับครูสิตาเพราะอะไรเหรอคะเพราะเขาเรียนสม่ำเสมอแต่คนไทยไม่มีนิสัยของความสม่ำเสมอเพราะเราบอกว่าพอแล้วแค่นี้ก็พอเพียงพอแล้วซึ่ง มองในกระเป๋าตัวเองค่ะมีเงินเก็บเท่าไหร่พอหรือยัง
ดูทุกเลเวลเลเวล3
ครูรวยดูทุกเลเวลนะคะแล้วก็ลงมหากาพย์21 วันเลเวล3ด้วยนะคะแต่คนไทยขาดการเรียนรู้นะคะครูรวยบอกว่าเท่าไหร่ก็จ่าย ทำบุญ ที่กับครูมานะคะ 80,000 บาทครูวิเท่าไหร่ 150,000 นะคะ ครูยาพาครูปาคนละ 80,000 เห็นไหมลูกศิษย์ครูทำบุญกันขนาดนี้เลยนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่า เรารู้ว่าเราเรียนแล้วเราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้พอเราได้เราก็ให้ ข้อหนึ่งนะคะวิธีที่คุณจะสามารถเสกสร้างเนรมิตได้คุณต้องเป็นคนที่มีวินัยในการเรียนแบบสม่ำเสมอถ้าคุณไม่เรียนวิชาเสกคุณจะเสกได้อย่างไร จริงไหมคะพี่ออน ถ้าวันนี้คุณไปเรียนวิชามนุษย์คุณก็ต้องเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ถ้าคุณเรียนวิชาเสกกับคนที่เขามีผลลัพธ์จริงๆคุณจะเสกได้ค่ะไม่วันใดก็วันหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอนุญาตตัวเองเป็นสายเสกคุณจะเปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ คุณณัดดาบอกว่านะคะคุณณัดดาปวริศยานนท์บอกว่าชีวิตดีและมีความสุขมากๆมากๆขึ้นเพราะเรียนกับครูค่ะขอบคุณค่ะแม่ love you เก่งมากทะยานฟ้าต่อในผลลัพธ์นะคะ เราได้ผลลัพธ์แล้วคนไทยเป็นแบบนี้พอได้ผลลัพธ์แล้วสบายใจพอเพียงไม่ใช่ได้ผลลัพธ์แล้ว ได้อีกนึกออกว่าเดี๋ยวครูทวนให้เดี๋ยวก่อนเอาสม่ำเสมอในการเรียนก่อนนะคะพัฒนาระดับการเรียนรู้ของเราด้วยพัฒนา skill หรือทักษะของเราให้มันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะสิ่งที่สองนะที่เราจะต้องมีนะคะคือการที่ นอกจากการที่เราจะต้อง เพิ่มทักษะในเรื่องของการพัฒนาการเรียนแล้วเราเองจะต้องมีหัวใจที่มันไม่ถอยหลังลงอ่ะ มันไม่พอแล้วอ่ะมันมีแต่ว่าได้อีกเพื่อช่วยคนอ่ะเฮ้ยยิ่งเราสร้างผลลัพธ์เยอะ เรายิ่งช่วยคนได้เยอะเรายิ่งสร้างผลลัพธ์เยอะคนยิ่งเปลี่ยนแปลงชีวิตเยอะเรายิ่งสร้างผลลัพธ์เยอะเรายิ่งประสบความสำเร็จรวดเร็วขึ้นไม่ใช่ว่าการสร้างผลลัพธ์ใหญ่ของเราคือความโลภแต่การสร้างผลลัพธ์ใหญ่ของเราคือเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคนทั้งโลกเราไม่ได้ต้องการให้คนทั้งโลกมาปรบมือชมเชียร์เราแต่เราต้องการสร้างหลักฐานให้คนทั้งโลกเห็นว่าเนี่ยแหละสายเสกของจริง เข้าใจความหมายไหม เข้าใจความหมายไหมคะ หนูรู้ไหมว่า คนไทยนะคะหลายคนตกตรงนี้ค่ะเช่นกูเสกยอดได้1,000แล้วก็ โอเค1,000ละกูเก่งกูเจ๋ง หารู้ไหมว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า คนเสกยอดได้1,000ลูกศิษย์ครูสิตานะคะหลายคนเสกยอดได้หลักแสนกล่องล้านกล่อง แต่คุณบอกว่าคุณ happy แล้ว 1,000 คุณไม่ได้แข่ง กับโลกอ่ะคุณเข้าใจป่ะขณะที่โลกกำลังพัฒนาแต่คุณยังทำเหมือนเดิมซ้ำๆอ่ะ คือทำเหมือนคนรับเงินเดือนอ่ะที่แบบว่าทีละ step ทีละขั้นแต่ครูไม่ได้มีความฝันแบบนั้นอ่ะครูเฮ้ยจากร้อยไปเป็นล้านจากล้านไปเป็นร้อยล้านแบบเนี้ยคือมันก้าวกระโดดทางความคิดอ่ะ ได้อีกเพื่อช่วยคนนะคะข้อ3คือการก้าวกระโดดทางความคิดอ่ะนึกออกไหมพี่ตุ้มสุชาดานะเจ้าของแบรนด์ 4YL นะคะเห็นไหมเนี่ยเราอาจจะติดตรงนี้ก็ได้พี่ตุ้มเพราะเราไปคิดว่าโตตาม step นึกออกป่ะคนไทยชอบมีการโตแบบขั้นบันไดแต่เราไม่คิดว่าเฮ้ยเราสามารถทะยานไปได้ไกลเหมือนจรวดที่มันพุ่งอ่ะคือสามารถแบบ แล้วเราไม่ถอยหลังกลับมาพี่ตุ้มอย่าลืมเอาแชมพูมาด้วยนะลูกเอามาให้ครูด้วยนะคะแชมพูสมุนไพรไทยนะคะเดี๋ยววันที่15เนี่ยพี่ตุ้มจะไลฟ์สดกับครูกลางวันใครที่อยากจะสร้างธุรกิจนะ200 ล้านก็เข้ามาดู โอเคป่ะทำไมถึงเป็นสายเสกที่เนรมิตได้ทุกอย่างเพราะจิตตั้งต้นของเรานะคะ ข้อ4แล้วนะเพราะจิตตั้งต้นเราดีเราไม่ต้องกลัวค่ะกระโดดทะยานทำมันไปเลยกระโดดทะยานทำมันไปเลยถ้าเรารู้ว่าจิตตั้งต้นเราเฮ้ยเราเช็คจิตแล้วเฮ้ยเรายิ่งใหญ่เพื่อช่วยคนเรายิ่งใหญ่เพื่อออกมาแบ่งปันเรายิ่งใหญ่เพื่อ สร้างผลลัพธ์ให้คนอื่นดูวันนี้ไม่มีใครเดินตามคนที่ปากดีแต่ไม่มีผลลัพธ์หรอกค่ะ นึกออกไหมปากดีต้องมีผลลัพธ์ด้วยพูดเก่ง แต่ไม่มีผลลัพธ์ก็ไม่มีคนเดินตามนึกออกปะที่ครูสิตาประสบความสำเร็จเพราะว่าครูสิตาขยันสร้างผลลัพธ์ ครูสิตาขยันสร้างผลลัพธ์ครูสิตาขยันที่จะยิ่งใหญ่สำหรับลูกศิษย์ครูไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นใครก็ตามคุณสามารถก้าวกระโดดในผลลัพธ์ได้เมื่อคุณเชื่อว่าคุณเป็นได้แบบครู สามารถโตได้แบบไม่ต้องตาม step เมื่อเรารู้แล้วว่าจิตตั้งต้นเราถูก เราก้าวกระโดดในผลลัพธ์ได้เลยครูรวยกัมพูชาที่ขึ้นมามีชีวิตได้เหมือนครูเลยเพราะเขาบอกว่าถ้าครูสิตาทำได้ฉันทำได้ เห็นปะและเขาฝึกฝนตัวเองค่ะเขาทำมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วค่ะแน่นอนค่ะคนรวยกว่าย่อมขยันมากกว่า คนจนกว่าย่อมขี้เกียจมากกว่าเป็นเรื่องปกติ นึกออกปะวันนี้หนูตอบตัวเองได้ว่าเมื่อหนูเทียบกับคนประสบความสำเร็จหนูมีความขยันเท่าไหร่หนูอย่าเทียบกับตัวหนูเองว่าหนูขยัน100แล้วหนูต้องเทียบกับคนสำเร็จครูสิตาขยันเท่าไหร่หนูขยันเท่าไหร่ไหนลองเทียบอัตราส่วนหน่อยว่าระหว่างครูกับหนู หนูขยัน เทียบเท่ากับครูหนูคิดว่าหนูทำได้ เมื่อเทียบกับครูแล้วหนูทำได้กี่เปอร์เซ็นต์พิมพ์กันมาหน่อยค่ะ วัดอย่างนี้วิธีการวัดไม่วัดจากมาตรฐานตัวเองวัดจากมาตรฐานคนประสบความสำเร็จ อันเนี้ยได้ไปด้วยสายเสกต้องรู้ค่ะเวลาครูวัดเนี่ยครูวัดจากนักธุรกิจที่ระดับโลกนะคะเช่นพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กมีมูลค่าทรัพย์สินเท่าไหร่ JK Rowling มีมูลค่าทรัพย์สินเท่าไหร่ ใครนะไคลี่ใช่ไหม ชื่ออะไรนะคะเขาชื่ออะไรนะ
ไอเด็กเด็ก
คุณไคลี่อ่ะที่ผลิตลิปไคลี่อ่ะตอนนี้รวยมากกว่าพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กอีกนะขายเครื่องสำอางนะคะ <laughs> รู้สึกแบบเอา my idol นะคะเนี่ย มีมูลค่าธุรกิจเป็นล้านล้านล้าน เฮ้ย แล้วเขาก็ทำอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องไปแกะรอยคนสำเร็จอ่ะ นึกออกป่ะไม่ใช่เราเทียบกับคนแถวบ้านเราไม่ใช่เราเทียบกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเอ้ยคุณไปมองว่าคุณทำเยอะกว่าลูกทีมคุณบ้ามากเลยคุณไม่ได้เอามาตรฐานคุณนะคะ skill ขั้นเทพของคุณทักษะขั้นเทพของคุณไปเทียบกับคนที่เป็นมหาเทพ คุณเข้าใจความหมายไหมคุณไปเทียบกับคนบ้านๆคุณก็ต้องได้ผลลัพธ์บ้านๆคุณขยันแบบชาวบ้านคุณต้องได้ผลลัพธ์แบบชาวบ้านแต่คุณขยันแบบคนประสบความสำเร็จคุณต้องได้ผลลัพธ์ของคนประสบความสำเร็จ เห็นไหมชมพูนุชบอกว่าขยันแบบครู 10% เทียบได้ค่ะงานพื้นฐานที่จะทำให้เรารวยเราทำหรือเปล่าถามว่าไคลี่คนที่ผลิตลิปเนี่ยเขาทำการตลาดไหมทำการตลาดค่ะโปรโมทประชาสัมพันธ์ค่ะเขาขยันค่ะเขาไม่มีเวลาว่างเลยค่ะเพราะว่าเขาเอาเวลาไปคิดว่าจะทำยังไงให้ธุรกิจเขาก้าวเติบโตก้าวกระโดดและขอบอกค่ะความลับที่ทำให้ไคลี่รวยมากกว่าพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะคือการที่เขารักในสิ่งที่ทำเขารัก เครื่องสำอางมาก รักสุดขีดเห็นไหมบอกแล้วว่าทำสิ่งที่รักยังไงก็รวยวันนี้ลองถามตัวเองค่ะคุณอยากจะรวยแล้วคุณรักสิ่งที่ทำหรือยัง รักสุดหัวใจรักได้เหมือนลูกไหม คุณมีเงื่อนไขในการ ทำอาชีพหรือเปล่า ครูไม่รู้หรอกว่าหนูเอาตัวเองไปเทียบกับทักษะใครวันนี้ถ้าหนูยังทำไม่ถึง100ก็อย่าแปลกใจที่ทำไมผลลัพธ์หนูถึงไม่ถึง งานพื้นฐานที่ทำให้รวยทำหรือยัง เช่น สมมตินะคะครูเป็นไคลี่ นะคะรู้จักเนาะลิปไคลี่นะคะลิปไคลี่โอ้ไคลี่มีหลายอย่างเนาะแต่เขาดังลิปมากนะคะวันนี้ค่ะถ้าครูเป็นไคลี่ครูต้องทำอะไรบ้างการตลาดเฮ้ยสินค้าฉันออกแบบ packaging การตลาดหน้าบ้านหลังบ้านการประชาสัมพันธ์ทุกอย่างทำให้คนรู้จัก สินค้าฉันจะแพนไปที่ประเทศไหนบ้างเห็นป่ะนี่คือการคิดแบบคนระดับโลกแต่คนธรรมดาทั่วไปวันนี้กูขายยังไงกูจะแพ็คเท่าไหร่ กูแค่นี้กูก็พอแล้วกูไลฟ์สดหรือยังกูจบแล้วกูนอนแคะสะดือดม กู ดูไลฟ์สดกูจบแล้ววันวันดูแต่คลิปครูแต่ไม่ทำมันไม่ประสบความสำเร็จหรอกค่ะ มันเทียบกันไม่ได้เลย ถูกว่าขนาดครูว่าครูขยันนะแต่ถ้าครูเทียบกับคนระดับโลกครูคิดว่าครูได้อีก ถ้าคุณรักในสิ่งที่ทำคุณจะทุ่มเทมันคุณจะไม่มีคำว่าเหนื่อยถ้าคุณมีคำว่าเหนื่อยแปลว่าคุณไม่ได้รักในสิ่งที่ทำถ้าคุณมีปัญหาในการทำงานแปลว่าคุณไม่ได้รักในสิ่งที่ทำเพราะในสิ่งที่รักมันไม่มีปัญหาค่ะมันมีแต่การพัฒนาก้าวกระโดดทุกอย่างที่คุณเจอคุณจะบอกว่ามันแก้ไขได้และฉันได้เรียนรู้อะไรจากการเกิดปัญหาครั้งนี้เหมือนครูค่ะครูเจอลูกศิษย์เฮ้ยอันนี้มีปัญหาไหมฟ้าหลุดนู่นนี่นั่นครูก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะพัฒนานะเราก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะเราดูที่ข้างในเนื้อบ้านเราก็แก้ไขปรับปรุงพัฒนาไปค่ะ แต่เราไม่ใช่ว่าเราไม่ได้รับฟังการที่คนอื่นมาพูดเลยนะแต่เราเรียนรู้ที่จะพัฒนาและเรามีการชี้แจงออกมาแบ่งปัน เห็นไหมอย่างนันนี่เนี่ยทรงเกิดมากเลยแต่ใจหนูอะ happy แค่10,000อะหนูก็จะมีรายได้แค่นั้นเย็นวันตายอะค่ะ นึกออกปะกับการพายุ 5G นี้การขายปกติจะไม่ได้แอมแล้วค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยการขายเหนือมนุษย์จะครองเมือง วิธีการที่คุณจะสามารถเสกได้เนรมิตได้คุณรักในสิ่งที่ทำจริงๆหรือเปล่าทุกครั้งที่คุณเจอปัญหาคุณรู้หรือเปล่าว่ามันคือการพัฒนาของคุณ นึกออกปะ ทุ่มเทไม่เหนื่อยอยู่แล้วค่ะ หลายคนค่ะลูกศิษย์ครูหลายคนรวมถึงคนที่ทำแบรนด์ร่วมกันกับครูนะคะหลายคนมีหัวใจของการเป็นเจ้าของธุรกิจมากๆวันนี้ค่ะทำไมครูสิตาเป็นลูกน้องเขาแค่ปีเดียวแล้วเจ้านายรักมากครูทำงานเหมือนครูเป็นเจ้าของบริษัทค่ะไปก่อนกับที่หลัง ปัดกวาดเช็ดถูทำงานดูแลทุกอย่างค่ะความซื่อตรงเป็นหลักซื่อสัตย์เป็นหลักค่ะของไม่เอาใครคดโกงชี้แจงค่ะฟ้องค่ะ ถ้ามึงทำสิ่งที่ถูกโอเคเรารักทุกผลิตภัณฑ์เราเช็ดทุกชิ้นเช็ดทุกอย่างเจ้านายโคตรรักเลยเขาเข้างานกัน10 โมงดิฉันเข้างาน 8 โมงครึ่ง เขาเลิกงานกัน2 ทุ่มดิฉันกลับบ้าน3 ทุ่ม โคตรขยันเลย ทำไมเจ้านายถึงไม่อยากให้ออกทำงานแค่ปีเดียวค่ะเป็นที่รักของทั้งสปาที่ ของญี่ปุ่นนะคะครู เป็น BA เคาน์เตอร์เครื่องสำอางของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ของอเมริกา รักทั้งสองที่นะคะแต่เรารู้ว่าการเป็นลูกน้องเขาเราไม่รวยไง การที่คุณจะสามารถเสกได้ง่ายๆนะวันนี้ถ้าคุณรักในสิ่งที่ทำและคุณมีการที่รู้ว่าทุกอย่างมันคือ การพัฒนาต่อเนื่องและเมื่อคุณรักสิ่งที่ทำคุณจะมองเห็นมูลค่าของตลาดค่ะ คลิปเนี้ยคีย์แพงคือคำนี้คุณจะมองมูลค่าของตลาดออกค่ะว่าเฮ้ยอย่างครูเนี่ยครูทำธุรกิจเกี่ยวกับความเชื่อพลังงานหินมงคลกระเป๋ามงคลชุดนอนมงคลชุดเครื่องนอนสั่งจิตนะคะหรือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพและความงามครูมองเห็นว่าเฮ้ยตลาดเนี้ย value ของมันอะระดับโลกเนี่ยมีมูลค่าเป็นล้านล้านบาทอะฉันไม่ได้ คิดว่าจะครอบครองล้านล้านบาทแต่ถ้าฉันได้ 10% ของล้านล้านบาทอะมันคือเป็นมูลค่ามหาศาลนะของ ประเทศของฉันอะ นึกออกป่ะหลายคนทำแบบไม่รู้มูลค่าคุณไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันสามารถสร้างมูลค่าให้กับคุณเท่าไหร่ แต่ที่ครูสิตาเนรมิตยอดขายได้ทั่วโลก160กว่าประเทศทั่วโลกเลยเพราะครูรู้ว่า value ของมันมูลค่าของมันทางการตลาด เราสามารถที่จะเสกสร้างยอดมันได้เท่าไหร่ อย่างยอดตลาดกาแฟแค่เฉพาะในประเทศไทยยอดเป็นพันๆล้าน เห็นปะยอดตลาดหุ่นดียอดมูลค่าธุรกิจเป็นพันๆล้านยอด ตลาดสินค้าความเชื่อยอดมูลค่าเป็นพันๆล้าน นึกออกป่ะเรามองเห็นอันนี้แค่ในประเทศไทยแต่สิ่งที่ครูทำคือพลังงานสากลทั่วโลกนั่นหมายความว่าครูจะกวาดทุกความเชื่อทั่วโลกมาอยู่ใน value ของ ธุรกิจของครูเราเห็นป่ะเห็นไหม เห็นไหมคุณเห็นไหมทำไมครูถึงเสกได้เพราะครูรู้ว่าสิ่งที่ครูทำมันกำลังสร้างมูลค่าระดับโลกและขอโทษนะคะสิ่งที่ครูทำเป็นเทรนด์ของโลกด้วยตลาดความเชื่อเป็นตลาดมาแรงมากในยุคนี้ โดยเฉพาะยุค 5G กวาดเรียบแน่นอนค่ะ เวลาหนูทำหนูมองเห็นมูลค่าของตลาดแค่กำไรวันละ100หนูก็ได้แค่กำไรวันละ100ถ้าหนูมองเห็นว่า volume ของตลาดเทียบทั้งโลกถ้าฉันขยายธุรกิจไปทั่วโลกฉันได้ส่วนแบ่ง 10% ของล้านล้าน 10% ของล้านล้านคือเท่าไหร่คะที่หลัง
10%ของล้านล้าน
10 ล้านล้าน ถูกไอ้ล้านล้านไม่ใช่ประมาณโอ้โหเท่าไหร่อ่ะ100 ล้านพันล้าน
ใช่ 100 ล้านประมาณนั้น
ร้อยล้าน
10 ล้านล้านล้าน
ล้านล้านล้านหนึ่ง
ถ้าล้านหนึ่งมันได้แสนหนึ่งถูกปะ
ใช่ล้านหนึ่งได้แสนหนึ่ง เออแสนล้าน
ล้านล้านอะ ได้แสนล้าน เห็นยัง แสนล้าน ตื่นเต้นอะ เห็นปะเรามองเห็นว่าเฮ้ยทำไมครูสิตาถึงมีสินค้าหลากหลายในระยะเวลา3 ปีเพราะครูทุ่มเทมากเพราะครูตั้งใจทำสินค้าไทยไปไกลระดับโลกเพราะครูรู้ว่า เรามีวิชาเหนือมนุษย์ที่เราสามารถขยายธุรกิจเราได้ทั่วโลกครูยังไม่ได้ยิง ad โฆษณาเลยนะคะระยะเวลา3 ปีเนี้ยครูใช้การตลาดเหนือมนุษย์นะคะในการปลูกถ่ายความคิดด้านดีให้กับผู้คนค่ะการขายธรรมดาจะเอามากค่ะแต่การที่เราปลูกถ่ายความเชื่อให้กับผู้คนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตปังค่ะรู้ไหมทำไมครูถึงกวาดตลาดได้เยอะเพราะครูสร้างสินค้าความเชื่อระดับโลกครูไม่ใช่ทำกุมารรักยมครูไม่ได้ทำสินค้ามงคลในประเทศแต่ครูทำความเชื่อระดับโลกนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูกวาดมูลค่าการตลาดได้ทั่วโลกค่ะ เห็นยังครูมองเห็นการตลาดชัดเจนแล้วเราล่ะคะเราคิดว่าเราจะสร้างยอดธุรกิจเท่าไหร่บางคนอุ๊ย100,000ก็พอแล้วบางคน 20,000 ก็พอแล้ว คุณจะได้ในสิ่งที่คุณมองเห็นคุณจะเมื่อคุณมองหาคุณจะมองเห็นนะทำไมครูถึงสร้างยอดธุรกิจได้ไกลเพราะครูมองว่าเฮ้ย ครูสามารถสร้างสัมปทานให้แต่ละประเทศได้160 170 ประเทศทั่วโลก ครูจะให้ทุกคนได้สัมปทานสินค้าของครูอย่างน้อย1คน1ชนิด หรือใครที่เป็นได้แบบครูเขาจะสามารถครอบครองสัมปทานครูทั้งประเทศเลย30รายการ30กว่ารายการ ได้หมดคุณเห็นยัง ความคิดมันต่างการลงมือทำมันก็เลยต่างพอคุณคิดเล็กคุณก็ทำเล็กพอคุณฝันใหญ่คุณคิดใหญ่คุณก็จะลงมือทำใหญ่ทำไมคุณจึงเสกได้ทำไมครูจึงเสกง่ายทำไมเราจึงเสกไม่ได้แน่นอนค่ะถ้าเป็นกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎวิทยาศาสตร์นี้เมื่อคุณปล่อยคลื่นความเชื่อมหาศาลเมื่อคุณปล่อยคลื่นความเชื่อมหาศาลและคุณปล่อยคลื่นความเป็นไปได้มหาศาลและคุณปล่อยคลื่นความเหลือเฟือมหาศาลแบบไร้ข้อกังขาแบบไร้ความสงสัยแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องในหัวใจว่าเราทำอาชีพสุจริตค่ะคุณจะดึงดูดสิ่งที่ปรารถนานะเข้ามาเป็นผลลัพธ์ให้เราแบบง่ายๆสบายๆกลับกันค่ะคุณไปเพราะโลภคุณไปเพราะไม่ใช่คุณไปเพราะ ห่วงการเงินอย่างเดียวมันก็ไม่ work ค่ะที่ธุรกิจครูเติบโตเร็วมากทำไมครูถึงสร้างความเชื่อรู้ไหมเพราะครูเปลี่ยนแปลงจากความเชื่อค่ะครูติตาทำไมถึงกวาดตลาดความเชื่อเพราะครูเปลี่ยนแปลงจากความเชื่อค่ะเพราะครูเปลี่ยนตัวเองจากคนที่เชื่อลบคิดลบมาเป็นเชื่อโคตรบวกคิดโคตรบวกค่ะครูจึงออกแบบสินค้าครูให้แฝงไปด้วยความเชื่อด้านดีค่ะเพราะสินค้าครูคุณอนันต์โทษมหันต์ค่ะถ้าคุณคิดลบกลายเป็นโทษค่ะถ้าคุณคิดบวกกลายเป็นคุณอนันต์ค่ะ ทำไมครูจึงออกสินค้าแบบนี้ทำให้มนุษย์อยู่ในแดนบวก1,000,000%ต้องบวกขาดทะยานฟ้าใช้สินค้าครูตาพลิกชีวิต เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ให้ดูนะคะกระเป๋าโกยทรัพย์ ไม่ได้ขายของอยากบอกเฉยครูเอาความเชื่อสากลระดับโลกนั่นคือเกือกม้านะคะถ้าเป็นกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราคือแม่เหล็กดึงดูดการเงินเห็นไหมสัญลักษณ์ infinity เห็นไหมคะ ซิปเกือกม้าคือพวกนี้มันคือสัญลักษณ์กำกับจิตอะที่ครูเอามาทำเพื่อให้ทั้งโลกรู้ว่าเนี่ยมันคือความสากลอะเห็นป่ะเพราะครูทุ่มเทไงครูจึงออกแบบผลิตภัณฑ์ได้ลงตัวและมันง่ายต่อการที่คุณจะขยายตลาดเห็นยังเมื่อเราปลูกถ่ายความเชื่อด้านดีให้กับผู้คนผู้คนคิดดีเขาต้องได้ผลลัพธ์โคตรดีเมื่อเขารู้ว่าสินค้ากำลังไปช่วยเขา เขาจะยิ่งคิดดีคิดบวกค่ะ เห็นไหมเมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่เราส่งต่อคือความเชื่อด้านดีให้กับผู้คนนะ สินค้าเรากำลังไปช่วยเขานะกำลังไปเปลี่ยนชีวิตเขาให้มีปาฏิหาริย์นะเขาจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะเหมือนกันค่ะถ้างานที่คุณทำมันไม่ได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับใครเลยก็ไม่ต้องแปลกใจทำไมคุณถึงอยู่ที่เดิมทำไมคุณถึงเสกสร้างอะไรไม่ได้เพราะงานที่คุณทำมันเป็นเพดานที่จะต้องทำไปตาม step แบบนั้นทำไมคุณถึงไม่พลิกชีวิต การเลือกงานก็เหมือนการปีนขึ้นตึกแหละค่ะถ้าคุณปีนผิดตึกคุณปีนไปจนอายุ60คุณก็เป็นได้เหมือนรุ่นพี่คุณที่ปีนไปแต่ครูสิตาเลือกที่จะปีนตึกที่คนระดับโลกเขาปีนกันค่ะต่อให้ใครบอกว่าเป็นไปไม่ได้แต่เราเชื่อว่าเราเป็นไปได้ เห็นไหมคุณต้องจำมันให้มั่นเลยนะคะกับการ ที่เราจะเป็นความลับสายเสกเนี่ยที่เราจะเนรมิตได้เนี่ยเราจะต้องตั้งมั่นอยู่ในจิตที่เชื่อมั่นว่าเรากำลังส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนเชื่อมั่นว่าเรากำลังส่งมอบของวิเศษให้กับผู้คนใครได้ครอบครองเปลี่ยนแปลงชีวิตมหัศจรรย์ค่ะคำพูดของเราจะสัมผัสสะเทือนเปลี่ยนโลกได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเราเชื่อดีมากสุดๆขนาดไหนคุณเชื่อเล็กคุณได้เล็กคุณเชื่อใหญ่คุณได้ใหญ่ คุณมั่นใจเท่าไหร่คุณได้เท่านั้น ไม่มีเงื่อนไขว่าคุณเชื่อ ไม่มีเงื่อนไขว่าคุณเชื่อล้านคุณจะได้ร้อยไม่ใช่คุณเชื่อล้านคุณได้ล้านคุณเชื่อร้อยคุณได้ร้อยคุณเชื่อน้อยคุณได้น้อยคุณเชื่อมากคุณได้มาก ความเชื่อไม่มีขาดทุนค่ะเพราะ ต่อให้คุณไม่เชื่อด้านดีคุณก็เชื่อด้านลบอยู่แล้วคุณมีเชื่อบวกกับลบอยู่แล้วแต่เมื่อคุณเชื่อบวกลบบวกลบชีวิตคุณจะขึ้นลงขึ้นลงเหมือนเวลาคุณไปดูดวงแต่ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนกราฟชีวิตคุณให้ขึ้นทะยานฟ้าคุณต้องโถมความเชื่อด้านดีสุดขีดเลยค่ะคุณจึงจะเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างอย่างง่ายๆสบายๆความลับสายเสกที่ไม่เคยมีใครบอกคุณรวมถึงวันนี้ครูได้สอนการตลาดให้เราด้วยว่าทำไมเราต้องเตรียมตัวแล้วนะนักเรียนคะเดือนหน้าจะเข้าสู่ยุค 5G แล้วคนไทยเตรียมตัวตกงานนะคะเป็น10 ล้านคน นะคะต่างประเทศตกงานกันระนาวตอนนี้ห้างใหญ่ๆปิดตัวลงนะคะห้างที่อเมริกาปิดตัวลงห้างดังๆปิดตัวลงเข้าสู่ตลาดออนไลน์นะคะยุค 5G อย่างสมบูรณ์แบบใครจะรอดใครจะรุ่งในยุค 5G ยุค 5G นักเศรษฐศาสตร์ของโลกทำนายว่าจะมีแค่คนรวยและคนจนเท่านั้นคนรวยและคนจนเท่านั้นคุณตัดสินใจหรือยังจะเป็นคนฝั่งไหนไม่มีคนชนชั้นกลางอีกต่อไปค่ะเพราะค่าครองชีพทุกอย่างจะขึ้นทั้งหมดนะคะยุค 5G ครูสิตาร่ำรวยจากยุค 4G ด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดและยุค 4G ค่ะในการออกมาสร้างการตลาดเหนือมนุษย์แบ่งปันให้กับผู้คนไม่จำเป็นต้องทำแบรนด์เดียวกับครูค่ะขอแค่คุณรู้ว่าสินค้าคุณหรือสิ่งที่คุณทำกำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คนคุณถ่ายรูปสวยคุณทุ่มเทค่ะกับการถ่ายรูปของคุณให้สวยและ ทำมันให้เห็นนะวิธีสอนเขาค่ะสมมติคุณเป็นช่างถ่ายรูปคุณก็ต้องสอนคนนะคะผ่านทุกโซเชียลเลยว่าวิธีการถ่ายรูปให้สวยทำอย่างไรคุณต้องให้ก่อนและคนจะซื้อผลงานของคุณนะคะจิตตั้งต้นที่ดียอดเยี่ยมเสมอถ้าคุณขายประกันคุณก็ต้องให้ความรู้ก่อนว่าประกัน ให้อะไรกับผู้คน คุณทำงานอะไรก็ตามคุณต้องออกมาให้ความรู้ ว่าเขาจะได้อะไรไม่ใช่คุณจะได้อะไรการจะขายสินค้าให้ได้ใจคนคุณต้องบอกว่าเขาได้อะไร การจะให้เขาเปิดบิลเท่าไหร่คุณต้องบอกเขาว่าเขาจะได้อะไรไม่ใช่ว่าคุณจะได้อะไรถ้าคุณบอกว่าคุณจะได้อะไรนั่นคือความโลภแต่ถ้าคุณบอกว่าเขาจะได้อะไรคุณกำลังให้เขาอยู่นะคะจงอยู่ในจิตแห่งการให้คุณจะเสกได้อย่างโคตรง่ายโคตรสบายค่ะเพราะครูทำมาแล้วครูจึงบอกค่ะและนี่คือความลับสายเสกอันสุดยอดมากๆค่ะมีทีเด็ดมากกว่านี้อีกเยอะกับความลับสายเสกที่ไม่เคยมีใครบอกคุณดังนั้นวันนี้จงขยายมูลค่าในหัวของคุณนะคะให้เทียบเท่ากับตลาดโลกนะคะและในปี 2020 นี้นะคะประเทศดูไบกำลังจะเปิดตัวนวัตกรรมที่สุดยอดระดับโลกที่ไม่เคยมีใครบนโลกนี้ทำได้สมมุติคุณใช้เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะในเวลา40 นาทีนะคะประเทศดูไบสามารถทำยานยนต์ออกมานะคะระยะเวลาแค่7 นาทีคุณถึงแล้ว เพราะมนุษย์วิวัฒนาการเพราะมนุษย์มีการพัฒนาเพราะมนุษย์ ที่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเขาจะพัฒนาแบบ ก้าวกระโดดค่ะจงโปรแกรมตัวเองไว้ว่าเราเนี่ยมันก้าวกระโดดนะในผลลัพธ์จริงๆเลยพิมพ์มาโลกนะตอกดอกจันให้กับตัวเองบ่อยๆฉันเนี่ยก้าวกระโดดในผลลัพธ์จริงๆเลยฉันนี่มันก้าวกระโดดในผลลัพธ์สุดยอดมากเลยฉันพัฒนาและไปต่อด้านดีเสมออย่ามัวเสียเวลาคิดซ้ำๆวันนี้ 10,000 มันไม่ได้กล้าคิดไปเลย10 ล้าน10 ล้านยังไม่ได้คิดไปเลย1,000 ล้านอย่ามามัว 10,000 10,000 เดี๋ยวรอ 10,000 ให้ได้ก่อนคำว่ารอมีในพจนานุกรมคุณเมื่อไหร่รอยันวันตายคุณตาไม่เคยมีคำว่ารอค่ะบอกจะช่วยคน100 ล้านคนวันนี้มันยังไม่ถึงกูใจกูไปถึงล้านล้านคนแล้ว เห็นป่ะไม่จำเป็นที่จะต้องรอถึงก่อนค่ะแต่คุณจงโถมความเชื่อที่มีเดิมพันมันด้วยชีวิตค่ะถ้าคุณบุญเสมอจะได้เจอกันนะคะวันที่ 16-17 นี้ครูมีแคมป์แล้วนะคะก็ราคาค่าแคมป์ 50,000 บาททักไปที่ LINE @coach_sita นะคะวันนี้พรุ่งนี้ปิดรับแล้วนะคะกับแคมป์วันที่ 16-17 นี้นะคะส่วนใครอยากจะเรียนคอร์สครูขาหนูอยากจะเก่งเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดหนูควรจะเรียนคอร์สไหนดี2คอร์สนี้แนะนำค่ะกับนะคะ คอร์สให้จักรวาลทำงานให้สุดยอดมากคอร์สนี้ครูยังไม่ขึ้นราคานะกับ7รหัสลับสู่ความรวยเรียนคู่กันนะคะพลิกผันชีวิตรวดเร็วมากค่าคอร์สนะโปรโมชั่นนะคะปกติคอร์สละนะคะราคาสูงสุดอยู่ที่ 35,000 35,000ครูให้ซื้อแพ็กเกจคู่นะคะลด 20% นะคะใครซื้อคู่กันลด 20% นะคะซื้อ1คอร์สลด 10% นะคะสนใจทักไปที่ LINE @coach_sita ถ้าคุณเรียนฟรีได้ผลนะค่อยจ่ายเงินลงคอร์สแต่ถ้าคุณเรียนฟรีกับคุณตามไม่เห็นผล ไหวเลยอย่าลงคอร์สนะเสร็จรหัสลับสู่ความรวยด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดควบคู่กับนะคะโอ้โหให้จักรวาลทำงานให้คุณจะบอกว่าชีวิตทำไมมันง่ายจังเลยเพราะเราไม่ได้ออกแรงมากอย่างที่คิดการทุ่มเทของครูคือทุ่มเทที่จะมีความสุขและก็เบิกบานจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ อย่าลืมนั่งสมาธินะ กินไอติมก่อน